การจัดการศึกษาระดับประถมวัยสำหรับผู้บริหาร วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงาน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับประถมวัย โดยใช้กระบวนการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม วัดสิทธิ์โมเดล เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผู้นำเสนอผลงาน นางสาวดวงกมลจำปาทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสิทธาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ความสำคัญของผลงาน นวัตกรรม หรือแนวปฏิบัติที่นำเสนอ จากการประเมินและพัฒนาการเด็กปฐมวัย ของโรงเรียนวัดสิทธารามพบว่า พัฒนาการของด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา มีผลการประเมินต่ำกว่าค่าเฉลี่ยที่โรงเรียนกำหนดไว้ จึงได้ทำการวิเคราะห์สภาพปัญหา จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนาของโรงเรียน จากพฤติกรรมนี้ได้นำมากำหนดเป็นนโยบายการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาเด็กประถมวัยทั้ง 4 ด้าน ให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจัดการศึกษาร่วมกัน โรงเรียนจึงวางแผนการพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยนำรูปแบบวัดสิทธิ์โมเดลเข้ามาพัฒนา เพื่อให้เด็กมีคุณภาพตามเป้าหมายที่วางไว้ในทุกด้าน จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อให้เด็กปฐมวัยของโรงเรียนวัดสิทธาราม มีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน เต็มศักยภาพ และมีความพร้อมในการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น 2. เพื่อพัฒนาผู้บริหาร ครูปฐมวัยในโรงเรียนวัดสิทธาราม มีความเข้าใจในการจัดการศึกษาประถมวัย 3. เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาปฐมวัย แบบมีส่วนร่วม โดยใช้รูปแบบวัดสิทธิ์โมเดล เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน กระบวนการผลิตผลงานและขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ประชุมวางแผนเตรียมการเป็นการบริหารแบบมีส่วนร่วม ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมการจัดการศึกษาประถมวัยในปีการศึกษา 2566 รวมทั้งศึกษาผลการประเมินพัฒนาคุณภาพการศึกษาปฐมวัย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง และมาตรฐานชาติ ในปีการศึกษา 2566 มีข้อเสนอแนะในการปรับปรุง พัฒนาโครงสร้าง นำมากำหนดนโยบายและแผนดำเนินการในการพัฒนาการคุณภาพการจัดการศึกษาปฐมวัย 2. ปฏิบัติตามกระบวนการดูใน 4 กิจกรรม 1. การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 กิจกรรมพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึก 2. ภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยง เหล้า บุหรี่ สำหรับเด็กปฐมวัย 3. กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย 4. กิจกรรมการจัดประสบการณ์ตามบริบทของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผล เป็นการประเมินผลและตรวจสอบการใช้นวัตกรรม การพัฒนาการจัดการศึกษาประถมวัย 4. ปรับปรุง แก้ไข Action เป็นการสะท้อนถึงการดำเนินงาน เพื่อวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรคที่แก้ไขและพัฒนาโดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ PLC และจัดทำรายงานผล การบริหารการพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษาปฐมวัย เพื่อรายงานผลสำเร็จและดำเนินงานต่อสาธารณชน การออกแบบนวัตกรรมวัดสิทธิ์โมเดล มีรูปแบบการดำเนินงานตามรูปแบบ PDCA W Whole School Approach การพัฒนาอย่างเป็นระบบด้วยการมีส่วนร่วม A Accommodation การอำนวยความสะดวก T Team การทำงานเป็นทีม S Safety ความปลอดภัย I Improvement การปรับปรุง T Technology เทคโนโลยี ผลสัมฤทธิ์ของงาน กิจกรรมที่ 1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน ผู้บริหารและครูปฐมวัย สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ในการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียน 2. การดำเนินงานตามโครงการปลูกพลังบวก เพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกัน ปัจจัยเสี่ยง เหล้า บุหรี่ สำหรับเด็กปฐมวัย เด็กปฐมวัยมีความรู้ความเข้าใจจากภัยเหล้า บุหรี่ รวมทั้งขยายผลไปสู่ชุมชน ผู้ปกครอง โดยให้เด็กทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน กิจกรรมที่ 3 การดำเนินงานตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เด็กประถมวัยมีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย คิดเป็นร้อยละ 100 ส่งผลให้โรงเรียนได้รับป้ายบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประโยชน์ที่ได้รับ ด้านคุณภาพเด็ก เด็กได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ และเท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 ด้านคุณภาพครูผู้สอน ครูผู้สอนได้รับการช่วยเหลือ คำแนะนำ การร่วมวางแผนในการจัดการศึกษาปฐมวัย มีส่วนร่วมในการคิด การตัดสินใจ เลือกรูปแบบวิธีการสอนในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ คุณภาพโรงเรียน โรงเรียนมีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ สามารถเป็นแบบอย่างให้กับเครือข่าย ด้านคุณภาพชุมชน ชุมชนให้การสนับสนุนและให้ความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ปัจจัยความสำเร็จ 1. ผู้บริหารให้ความสำคัญในการพัฒนาเด็กปฐมวัย 2. ครูผู้สอนระดับปฐมวัย มีความตั้งใจและเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการสอนให้เหมาะสมสอดคล้องกับสมัย 3. ผู้ปกครอง ชุมชน มีความเข้าใจในการพัฒนาครูและเด็กปฐมวัยมากขึ้น ให้การสนับสนุนในการดำเนินกิจกรรมของครูผู้สอน 4. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ศึกษานิเทศ ในการสนับสนุนส่งเสริมและมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา บทเรียนที่ได้รับ เป็นแนวทางในการดำเนินงานของผู้บริหารสถานศึกษา การให้เด็กได้ลงมือกระทำ เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง เป็นการส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการอย่างรอบด้าน และสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทของสถานศึกษา เว็บไซต์ของโรงเรียน YouTube Line Facebook รางวัลที่ได้รับ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย รอบที่ 3 ได้รับการประกันคุณภาพการศึกษาภายนอก พ.ศ. 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาประถมวัย รางวัลเหรียญทอง ระดับกลุ่มโรงเรียน กิจกรรมการแข่งขันฉีกตัดปะกระดาษ และกิจกรรมปั้นดินน้ำมัน งานเปิดฟ้าการศึกษาอ่างทองครั้งที่ 17 การขยายผลต่อยอด ขยายผลโครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกัน ปัจจัยเสี่ยง ผู้บริหารและคณะครู มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโรงเรียน ในโรงเรียนเครือข่าย และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง วางแผนร่วมกับครูผู้สอน เพื่อออกแบบการผลิตสื่อสำหรับใช้ในห้องเรียนปฐมวัย การเรียนรู้เพื่อการต่อยอดและขยายผลสู่ระดับประถมศึกษา